ซิตี้ เฮนัดนี้การันตีแชมป์ สวัสดีครับ พบกับจตุพลชาแนลนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับ ระหว่างบิ๊กแมตช์แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชลซี นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ แมนซิตี้นะครับได้เล่นในบ้านนัดนี้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากนะครับ ผลงานนะครับผลงานล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือ ชนะ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ พร้อมกับเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 51 ปีของสโมสรนะครับ แล้วก็ บุกไป ชนะคริสตัลพาเลซ2-0นะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับเชลซีนะครับก็ทำได้ดีไม่แพ้กันก็ เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดพร้อมกับเข้าไปชิง ชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นปีที่ 2 ของทูเคิลนะครับหลังจากปีที่แล้วคุม ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับพาเข้าไปชิงแต่ว่าอกหักไปนะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะฟูลแลมด้วย สกอร์2-0นะครับ มาดูผลงานการเจอกันล่าสุดครับก็คือ FA ครับนะครับเมื่อวันที่ 17 เมษายนนะครับเชลซีเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าเคลียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศ FA ครับ นะครับ มาดูความพร้อมในเกมนี้ครับเกมนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหากคว้าชัยในนัดนี้ก็จะคว้าแชมป์ เป็นสมัยที่ 5 ในรอบ 10 ปีหลังนะครับ ก็สภาพทีมด้วยทั่วไปนะครับก็ จะช่วยใช้งานเพียงจอห์นสโตนคนเดียวนะครับที่เหลือก็ลงได้นะครับน่าจะเป็นโอกาสของ ลาป็อกนะครับที่จะเสียบแทนนะครับการจัดทัพก็จะมีการปรับทัพพอสมควรเพื่อเปิดโอกาสให้แข้ง ตัวสำรองไม่ว่าจะเป็น ชูอัลกาเซโล เบนจามิน เมนดี้โรดี้ ราฮิม สเตอร์ลิงก็น่าจะกลับ ลงมาในนัดนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวยิงตัวเก๋า นะครับที่อาเกโรนะครับที่ เคยยิงแฮตทริกใส่เชลซีมาแล้วเมื่อฤดูกาล 2019 นะครับ ส่วนโทมัส ทูเคิลผลงานค่อนข้างดีนะครับ ก็ผ่านเข้าไป จะขาดแค่มาเตโอ โควาซิชนะครับคนเดียวที่บาดเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพก็น่าจะมีการปรับทัพนะครับน่าจะมีการ พักตัวหลักบ้างแล้วก็ลง สลับกันลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคิร์ตซูมาหรือเจมมาก็ลงโซ่น่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับ ตัวความหวังนะครับตัวความหวังก็น่าจะของฝั่งแมน ชาวบ้านน่าจะฝากความหวังไว้ที่เควินเดอบรอยยานมาเลสนะครับแล้วก็เซอร์กิโอ อาเกโรกุลนะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับน่าจะฝากความหวังไว้ที่ คายฮาวเวตนะครับแล้วก็คริสเตียน พูลิซิชนะครับหรือว่าเมสันเมาส์ ต่างทุกคนตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฮเวตเนี่ยก็ความมั่นใจเริ่มกลับมานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเป็นทีเด็ดให้ทูเคิลได้ นะครับ เกมนี้นะครับผมมองไปว่าแมนซิตี้ได้เล่นในถิ่นนะครับถ้าชนะแล้วก็จะคว้าแชมป์ เชลซีก็มีลุ้นเบียดขึ้นไปแซงเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์เมื่อคืนถ้าเปิดบ้านโดนนิวคาสเซิลมาเผาคาลังนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีถ้าชนะนัดนี้ก็กระโดดขึ้นไปอันดับ3เพราะฉะนั้นเป็นเกมที่สำคัญมาก สำหรับ2ทีมซิตี้ชนะเป็นแชมป์เชลซีชนะ ขึ้นอันดับ3นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมใหญ่นะครับ ทีมปิกน่าจะ มีการบุกทูเคิลตั้งรับรอสวน นะครับแล้วก็ทำได้ดี มองไปที่ เชลซีและแมนซิตี้จะกินกันไม่ลงครับเปิดบ้านเสมอกันไป1-1นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับ และขอขอบคุณจาก ข้อมูลจากกระปุก .com สยามสปอร์ตและก็ True ID นะครับ